กลุ่มพลังใหม่เกียรติเพชรอย่างนี้นะคะเหมือนสมชายอย่างนี้นะคะสามารถโคจรจะเจอกันได้นี่คือมวยไทยในยุคนี้ซีซั่นนี้มาดูมาชมกันยกที่หนึ่งค่ะ
ครับบนเวทีครับคู่นี้ก็สู้กันระหว่างนักชกฝ่ายแดงครับ นี่คือเพชรบูรพาเพชรภูผานะฮะเพชรภูผาตึกอุบล ของคุณสมใจชัยชอบนี่อยู่ในสายของรู้สึกเพชรยินดีนะ ก็โดยทางด้านของโปรโมเตอร์ต้นสังกัดก็เสี่ยโบ๊ทนะณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ นี่ทางด้านของฝั่งน้ำเงินก็คือทางด้านของกุมารทองตวนเป๋มวยไทยก็จากกลุ่มพลังใหม่ นี่ของคุณสมหมายสกุลเมตตานะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นเล็กที่มียี่ห้อ เป็นเครื่องการันตีนะครับรุ่งภูธรครับ
อ่าก็ถือว่า ทั้งเพชรภูผาและก็ ทางด้านของกุมารทองนี่ก็ ต่างคนต่างชนะเจ้ากับตันทีมมาด้วยกันทั้งคู่ครับ
ก็ถือว่าฟอร์มไม่ห่างครับคู่นี้นะฮะ ฟอร์มไม่ห่างนะ นี่กรรมการทศวรรษโสธรพิทักษ์สกุลครับบนเวทีนี่สับมือให้ชกนะ อยู่ในช่วงของยกแรกยกที่หนึ่งก็ ดูใจโยนหินถามทางก่อนนะฮะ ของจริงยังไม่มานะฮะ
วันนี้ก็ เสียเปรียบช่วงครับทางด้านเจ้าเพชรภูผา แต่ฝีมือ ไอ คิว ไม่เป็นรองครับเจ้านี้ครับ อาวุธคมครับ ส่วนเข่าครับ นี่ก็ทางด้านของกุมารทองครับสูงยาวสูงยาวมันต้องเข่าดีอยู่แล้วพี่รุ่ง
มีในคาถาของจอมเตะขาไก่ครับส่วนเป๋เกียรติคมสิงห์นะฮะหลังทางด้านของฝั่งน้ำเงิน นี่ขยับเข้ามาครับ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝั่งตาลสูงวันที่ ยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะคะไปดูคู่มวยเงินแสนนะ นี่มีอยู่แล้วขั้นต่ำนี่ฝั่งละแสนละสำหรับเจ้าธนูทอง สิทธิ์ประจักษ์จะเจอกับเออันตรายนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะคำนำแท่งตาลสุม สำหรับน้องตนเป๋ค่ะ คู่ต่อไปก็จะเป็นหน้าที่ของวันเจริญกับกัปตันนะคะคู่ต่อไป
ก็หมดยกที่สองนะครับคู่ต่อไปนำทีมงานฝ่ายจัดศึกนะครับเรียนเชิญท่านผู้ประการคิตตี้จากอุบล ร้อยตำรวจเอกวุฒิชัยจากอุบลครับผู้กองวุฒิชัยและก็นายกแล่มลำปลายมาศนายกแหนมรำเบิกหรือว่านายกชานรงค์ลายสนมีผู้ผู้อำนวยการคิตตี้ผู้กองวุฒิชัยนายกแล่มลำปลายมาศและก็เสียแหนมรำเบิกสี่ท่านครับเป็นเกียรติมอบมาลัยมวยคู่ต่อไปเรียนเชิญท่านไว้ครับ
เรียนเชิญท่านไว้ล่วงหน้านะคะสี่ท่านผู้เกียรติของเรานะคะในคู่ต่อไป วันนี้ขอบคุณสำหรับทางด้านอาเฮียสติสุรินทร์ด้วยนะคะ ให้พี่น้องของเราได้ดูได้ชมบรรยากาศตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นต้นกล้าที่ทำหน้าที่มาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำแล้วก็ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่สองโหมดของคู่มวยในรายการแล้วก็จะเถิบความมันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะกับบรรยากาศตรงนี้ศึกวันกตัญญู บ้านโคกกระชายตำบลสลักใดอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ มาดูมาชมกับยกที่สองค่ะคุณรุ่งค่ะพี่รุ่งค่ะ
ครับกลับเข้าสู่สนามครับท่านผู้ชมยกที่สองครับบนเวทีนะฮะ สู้กันระหว่างทางด้านของนักชกฝ่ายแดงคือเพชรภูผาอึ่งอุบล น้ำเงินในกุมารทองตัวเต๋มวยไทย ดาบี้ไฟ เมืองดอกบัวงามเลยครับคู่นี้ เล็กกว่าสั้นกว่าก็ทางด้านของเพชรภูผาจากสายของเพชรยินดีสูงยาวเข่าแหลมนี่ก็จากกลุ่มพลังใหม่อ่ะจบแบบไหนครับ
ยกสองค่ะ
ยัง อ่านเชิงดูใจครับยกสองครับ นี่คอยพี่ที่สายฝนครับ บทเพลงจากโน่นแหละฟังสปปลาวครับ
โอ้ ลุงภูธรนี่คิดถึงแม่ยานางเลย ฟังประเทศเพื่อนบ้านนะ
ส่วนมากนี่ผมจะรู้จัก เพลงลูกทุ่งสายันสัญญาประมาณนี้พี่รุ่ง
โอ้โหดูฮะอย่างนี้นะ อ่ะของจริงเริ่มมา ของจริงเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชมนะ
วันนี้มันแฟนๆนี่มาจากฝั่งอุบลนี่เยอะนะพี่รุ่งนะ พอคิตตี้คิตตี้มวยไทยวันนี้ก็มา
โอ้โห
โอ้ต้อนรับอาจารย์สมิงดาวเมื่อสัมพันธ์ทีมงาน
อ่าเชิญครับเชิญครับ
อเพชรขุนศึก พ่อได้เห็นปีใหม่ไล่มือเล้ยเนาะ
โอ สมิงดำเอื้อสัมพันธ์ครับวันนี้ก็มาพี่อุ๊ดนครอุบลอย่างนี้
เอ อ โปรโมเตอร์พรุ่งนี้ค่ะม่วงสามสิบนะคะสำหรับคุณอุ๊ดกิ่งบางไทร ศึกเชียร์บุญธรรมบวกพักยกสองแปดเจ็ดนะพี่น้องนะพรุ่งนี้เราเจอกันไปดูจ่าปุ๊ฟ้าสังหารไปดู เพชรกลางนาพยัคฆ์เล็กและก็คู่มวยในรายการยี่สิบกว่าคู่ความมันนี่ครับข้างเลยครับพี่น้องครับเชิญชวนเชิญชวน
สำหรับวันพรุ่งนี้ก็ติดตามนะฮะท่านผู้ชม ทางฝั่งจังหวัดอุบล นี่ครับยกสอง
ก็ถือว่าฝั่งอุบลศรีสะเกษอีกยี่สิบสี่นี่มีหลายที่
อ๋อ
อุบลก็ได้ข่าวว่าสองที่ศรีสะเกษก็สองที่
อ้าว
ส่วนรุ่งภูธรนี่ไปที่สะเดาใหญ่คูขันนะครับพรุ่งนี้
ถือว่าเป็นวันดี ดีเจจอยอยู่ม่วงสามสิบนะครับพวกนี้
ต้องบอกว่าแยกวงกันก่อนครับช่วงนี้
ช่วงนี้ผู้บรรยายโซนนั้นแยกวงกัน
ไม่ใช่ว่าดังแล้วแยกวงนะ เนื่องจากงานงานคนละที่ครับ
โอ้
งานชุกแต่เงินชุก
ยกสองครับบนยกที่สอง
ครับก็ขอรายคู่มวยครับเพื่อความชัดเจนให้กับทีมงานได้ ปฏิบัติได้ถูกต้องนะครับ
เชิญค่ะอาจารย์คะ
ครับต่อจากคู่นี้นะก็จะเป็นทางด้านวันเจริญอเพชรขุนศึกกับทางด้านกัปตัน นาปรางมวยไทยยิมนะครับ แล้วมาที่มวยตกค้างนะครับ วินเนอร์บาทุ่งเขาหลวงกับทางด้านพีพีสิเจหวานครับ ถัดจากนั้นก็มาดูซุปเปอร์บอยสอสุจิมาวิทย์กับทางด้านชนะเพชรสอทศพลยิมแล้วไปที่ฉลามดำ นายกแหลมไทยประไทยรินกับทางด้านเพชรจิ๋ว บาทุ่งเขาหลวงครับเตรียมตามนี้นะครับต่อจากนั้นเราก็จะเข้าสู่คู่มวยถ่ายทอดเลยครับ
วันนี้เชื่อว่าแฟนหมัดแฟนมวยท่านผู้เกียรติของเราทั่วทุกสารทิศนะคะ
เริ่ม
อ่า
เริ่มหนาตาครับพอหนาตาก็เริ่มอบอุ่นนะฮะ
หาตา เพราะว่าคู่มวยในรายการและก็ความมันกำลังระอุขึ้นเรื่อยๆนะคะนี่
ดีเจจอยกระ
สยบสยบความเย็นได้ทันทีเลย
ดีเจจอยกระซิบบอกนี่ช่วงงานเยอะๆงานชุมๆเงินก็เริ่มชุมเหมือนกัน แต่ชุมไปทาง
ขอให้เป็นเช่นนั้นสาธุสาธุ
แต่ชุมไปทางเจ้าหนี้นะฮะ ยกสามครับยกสามครับ ซ่า
นี่ผู้บ่าวเมียป๋าไง
ไม่ต้องทำอะไรนะครับแบบ
โอ้เจพิษเจพิษแกดงนี่ถูกใจครับเพลงนี้
หยอดหยอดหยอดให้หน่อยเออหยอดตู้ให้หน่อยป๋าทอง
แม่สงสัยเนื้อเนื้อเพลงมันโดนใจครับเจพิษบอกอย่างนั้น
เอฟซีเรา
ผมเนี่ยไปไม่เป็นเลยครับ
เจแว่นเจแว่นก็ถูกใจเหมือนกันเจแว่นบอก
คาดว่า นักกรบอกว่าช่วงไลฟ์สดต้องมีดราม่านะ
ครูติ๊กพี่ไม้วันนี้ก็มาครับ
ไม่พลาดไม่พลาดเอายกสามแล้วครับบนเวที นี่
โอ้โห เอาละของจริงเริ่มมาแล้ว
เพชรภูผา
เออนี่
เพชรภูผาแดงกุมารทองน้ำเงินแดงที่ตำนานพืชผลนะครับน้ำเงิน
โอ้ขวามาครับเพชรภูผาครับ
ตาลสุก
โอ้
แต่ดูว่าวงในครับเป็นยังไงครับ
ยังตีไม่ได้ฮะพอตีไม่ได้กรรมการต้องแยกนะเอามาสู้กันต่อนะฮะขยับเข้าไปอีกแล้วครับเพชรภูผากุมารทองก็โอ้ยสาดมาด้วยซ้ายหน้าซ้ายปัดซ้ายอ้าวแทงเข้าขวาคืนอย่างนี้สนุกนะครับตามเสียงเชียร์ปัดมาแล้วครับ มาดูใน
แม่ดู แม่ดูว่ากุมารทองนี่ตั้งอยู่ไม่อยู่ครับแม่เพราะว่าภูผานี่แข็งแรงเหลือเกินพี่รุ่ง
ออกมาแต่ละทีนี่หนักหนักแรงแรงทั้งนั้นนะ เอาเข้าไปลูกสูงสูงยาวๆนี่ เสียบได้หรือเปล่าแต่ตัวช้าโดนอ้าวเอาคืนไปนิดนึง ดูครับดูชุดนี้ครับใครตีใคร ไม่ได้ครับจับแยกครับกรรมการ บนเวทีนี่หุ่นเพียวรมครับ อ่า ซ้ายไม่โดนครับ
หุ่นนี้นี่อบอุ่นดีนะพี่รุ่ง
โอ้โห
หน้าหนาวอย่างนี้บำรุงนิดครับ
อ่าได้เลยได้เลยนะ สาวๆชอบครับหุ่นแบบนี้ ดูครับเด้งเข่าซ้ายครับ แต่กับซ้ายของทางด้านของกุมารทองนะเริ่มตีได้เหมือนกันบิดมาครับบิดมาโอ้โหศอกงัดทัดมาแลกกับขวาอีก
เอาขวางได้แล้วครับกุมารทองเสียบซ้ายไปทีนึงเอาเสียบขวาคือตั้งกำแพง โอ้ยัดซ้ายมากุมารทองเอาซ้ายเอาแล้ว แหลมแหลมมาแล้วพี่รุ่ง
โอ้โห จบยกครับจบยกสามกันไปพักดื่มน้ำ อ่ะแป๊บนึงครับคนมาสู้กันต่อนะ
สามยกผ่านไปนะคะเดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อว่าสี่กับห้าเป็นยังไงคู่นี้ระหว่างเพชรภูผาอึงอุบลแดงน้ำเงินก็กุมารทองต่วนเป๋มวยไทย ส่วนคู่ต่อไปอยู่ในสภาพที่พร้อมเลยเนาะวันเจริญกับกัปตันนะคะคู่ต่อไป
โอ้ โอ้ครูติ๊กพี่ไม้เรียกว่าจะเอาไป งานมหกรรมนะฮะ
กำลังติดต่อเลย
ท้าวสุรนารีนะฮะ ไปพี่ไม้เนี่ยเท่าไหร่ไม่แพงพี่ไม้เนี่ยสามหมื่นนะ
แถวนี้ไปได้หมดครับครูติ๊กพี่ไม้ห้ามเอาไปแถวอะไรนะ
อ่า
สงวนกาซาเนี่ยห้ามเอาไปนะ
อ่า ห้ามห้ามห้าม
อันตรายแถวนั้น
อิสราเอลเนี่ยห้ามเอาไปนะ
ครูมวยก็ต่อไปที่อาจารย์แจ้งไว้ก็เตรียมความพร้อมไว้นะคะ
ผ่านไป สามยกนี่บรรยากาศแต่งเนื้อแต่งตัวยังไม่เสร็จนะพี่รุ่งนะ
ครับ
ยังโบกยังหงายยังคว่ำกันอยู่
ผมสังเกตดูครับมโหรี นี่ชุดนี้นี่ มีแต่วัยรุ่นนะนะเริ่มจากมือพิณนะมีคนแก่คนเดียวมือเบสนะ
สวสว อืม รุ่นนี้แหละรวมกันนี่รุ่นนี้แหละขลังอ่ะ
มามัดจำครับผมได้หมื่นหนึ่งแล้ว
แค่นี้นะ
มีเงินเดือนแล้ว
เออ เอายกที่สี่ครับบนเวที เพชรภูผาแดงนี่คือเพชรน้ำเงินคือทอง
อ่า
อ่ะยกที่สี่ครับ
อ่ะ จบแล้วครับนะ ยกสำคัญโค้งสุดท้ายของมวยไทยยกนี้นะ โอ้โห
พี่ลุงนี่บทเพลงนี้เพลงอะไรพี่ลุงรู้ไหม กระถิน คืนถิ่น
โอ้โหกระถินพื้นถิ่นอ่า ไม่ต้องบรรยายมวยหรอกครับนั่งฟังพิณเนี่ย
อ่า แฟนๆที่ อยากร่วมสนุกนะครับก็โยกได้นะครับไม่ห้ามครับ
พี่เลี้ยงก็อัดฉีดขอไปได้นะคะ เดี๋ยวมือหน้าเจอกันนะอย่าลืมเด้อฝาพอง อีเท่าจิตใจขอเนี่ย ได้กอกมาเนาะสองโคตรโซคอยเนาะ
โยกแล้วต้องออกอาวุธนะบนเวทีนะ
กำลังดังเลย
โยกไม่ออกไม่ได้นะแบบนี้
ไม่ใช่ว่าไปโยกใส่ดนตรีแล้วไม่ออกนะไม่มีคะแนน
เออห้ามออกมาเต้นนะ
ไม่ไม่ไม่
ออกมาเต้นไม่มีคะแนนนะต้องออกอาวุธนะอ่าเพชรภูผากุมารทอง
โอ้โหเมื่อกี้สองเมตรนะครับ
จัดไปจัดไป
โดนไปสองเมตรนะครับ อ่าดูไล่แขนครับตีได้หรือเปล่า
ลูกนี้มีอนาคตทั้งคู่นะคะ
ยกสี่ยกสำคัญครับ มวยไทยยุคนี้สมัยนี้ครับได้ยกสี่ในยกห้าสบายนะพี่รุ่งนะ
ยกห้านี่ก็ถือว่าชกง่ายนะฮะ
แม่ส่วนมากจะออกมาเต้นประมาณนี้ครับยกห้า
นี่โอ้โห ซ้ายครับ ซ้ายยาวครับอย่างนี้นะ ขยับเข้าไปอีกใกล้ๆครับภูผา
โอ้โหซ้ายมาอีกแล้วคืนด้วยขวาครับ พยายามตั้งกำแพงครับเพชรภูผา
โอ้โห ศิษย์รักศิษย์เอกของตวนเป๋เริ่มนะ ซ้ายดีครับ ได้เปรียบช่วง
แม่เวิร์ดไปแล้วแข้งขวาครับ
นี่สร้างจังหวะจับเหยียบเข้าหาโอ้
โอ้ย
โห
สายตรงครับเกือบไปแล้วครับกุมารทอง
แม่ครับ ดีลุกเร็วนะฮะ
แม่ ก็ถือว่าต่อยได้แม่นครับกุมารทองเอาซ้ายไปอีกพี่รุ่ง
มาโอ้โห ดูครับโผล่ตัวขึ้นมาทางด้านของภูผานะ นี่แหละครับชุดเล็กครับมรดกชุดเล็กจากศึกแบ่งสายครับต่อยก็ได้สนุกอย่างนี้นะ
สถานการณ์ตอนนี้เปรียบเสิร์ฟไปแล้ว
โอ้
อ้าวซ้าย
มาสิมาสิครับ
ซ้ายที
มาสิครับมาแรกเลยครับแบบนี้ขวามาซ้ายคืน
ยกสี่ครับยกสี่ครับ ทำเลยทำเลย
ยอด
ก็บอกแล้วครับพลังมวยนี่พอๆกันต่างคนต่างชนะเจ้ากับตันทีมครับ
ไม่ห่างนะ ก็ถือว่าเป็นฟอร์มการชกที่ไม่ห่างนะท่านผู้ชมนะ
มีดีทั้งคู่มีดีทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นเพชรภูผาหรือว่ากุมารทอง
นี่ นี่ครับประเภทวันนี้เทวดาขาล็อกขาโจนี่ก็ชี้กันสะบั้นหันแหลกครับอย่างนี้นะฮะ
ต้องเอาให้ต่อเนื่องครับอย่าเพิ่งหยุดเอาหมดยกที่สี่ครับ
จบยกจบยกสี่ครับอ้าวจบยกสี่ดีพักนะครับไปสู้กันต่อยกห้านะ
โอ้กลายเป็นของดีไปเลยครับนี่มวยดีเวทีภูธรนะครับผู้จัดการคิตตี้ร้อยตำรวจเอกวุฒิชัยผู้กองวุฒิชัยนายกเริ่มจากอำเภอลำปลายมาศพร้อมทั้งนายกแหนมรำเบิกนะครับชาญรงลายสงผู้ต่อไปสี่ท่านนะได้เรียนเชิญท่านไว้แล้วก็ใช้ตัวแทนครับพี่ตูนครับพี่ตูนครับเดี๋ยวขึ้นรับ ซองครับผู้การสนับสนุนสี่ท่านลำดับต่อไปเรียนเชิญพี่ตูนไว้นะครับ อ่ะพี่ตูนเตรียมเลยนะผู้ต่อไปนะ ผู้การสนับสนุนสี่ท่านนะ
อ้าว ว่าบรรยากาศทั้งสองฝั่งสองมุมครับตอนนี้ พยายามติวเข้มกันนะครับการแก้เกมวางแผนแต่ละฝ่ายครับ ฝั่งแดงนี่ก็มี ผู้กองวุฒิชัยอาจารย์บอยนนท์โคน ส่วนฝั่งน้ำเงินนี่ก็มีทั้งพอตี้คิตตี้มวยไทย ต่วนเป๋สอสมหมายต่วนเป๋เกียรติคมสิงห์ มีแต่พอเกียรติคมสิงห์อย่างนี้ครับอ้าว ยกห้ายกสุดท้ายครับหกพันอยู่ฝั่งไหนครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยไปอุบลแน่นอน จะไปอำเภอไหนเท่านั้นเอง ไหนครับ คนหลังยังคอยครับ แสงเพชรอำนวยพรเก่าๆครับเอาขวางครับกุมารทองเอาเสียบซ้าย เอาซ้ายขา ขณะที่ เจ้าเพชรภูผาครับแม่วันนี้สั้นกว่าครับ โอ้ซ้ายเอาขวาคืนมาซ้ายไป
โอ้โห อย่างนี้ อย่างนี้ใครเจ็บครับอ๋อมาเข้าซ้ายครับขวาคืนครับทางด้านของภูผาแม่ครับ สนุกเลยครับแบบนี้นะ
แม่มวยก็สนุกมโหรีก็สนุกครับ โอ้ยขวามาเพชรภูผา เอาซ้าย ซ้ายมากุมารทองเอาโดนขวาง ขวาไว้เอาแม่ยังแทงกันไม่ค่อยถนัดครับต้องแยกกัน
ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับ รีบทำทำได้ทำเลยนะเพชรภูผากุมารทอง หกพันทองคำเป็นการศึกษาไปกับ
โอ้แข้งขวาเอาเข่าคืนมาเอาไป เด้งไปครับกุมารทอง แม่พอเดชไฟฟ้ายังจดไม่เสร็จครับ เอา แม่เกมยังไม่สงบครับบนเวทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เกมกำลังจะหมดยกห้ายกสุดท้ายครับนี่ครับ ไม่มีในกฎกติกาครับเกมจบแม่ขอโทษกันครับ ฝั่งแดงนี่ก็มีชิดชัยทีเด็ดเก้าเก้าครับชูมือให้กับกุมารทองต่วนเป๋มวยไทยเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับ
ยินดีด้วยนะคะ
นี่ พอตี้นี่อัดฉีดแล้ว สองพัน ใช่ไหมพอตี้ โอ้สุดยอดเลยครับ
ยินดีกับกุมารทอง